ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับหลังจากช่าง ทำงานมา3 วันนะครับว่าตัวถัง สวมใส่คัสซีช่วงล่าง ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปถามช่างกันเลย มื้อนี้มื้อที่เท่าไหร่แล้วช่าง วันที่3แล้วใช่ไหม อีกกี่วันกะว่า
วันสองวัน
วันสองวันต้องทำให้ขับกลับได้แล้วก็ต้องมีฟืนมีไฟมีเบรกใช่ไหม โอเคโอเคนะครับผม ก็อยู่ประมาณ 60% ได้ไหมตอนนี้ อยู่ประมาณ 60% 70 แล้วใช่ไหมครับ ก็คือวางตัวถังสวมตัวถังลงแล้ว นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ รีวิว ดูให้เป็นช่วงๆนะครับจนรถขับออกจากร้านได้นะครับผม ก็อยู่ประมาณ 70% แล้วเห็นช่างว่านะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันนะครับ มาดูช่วงล้อครับลงกันได้ไหม อ๋อช่วงล้อหลังนี้จะขยับมาด้านหลังนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะกว้างกว่า ตรงนี้จะแคบกว่าเดี๋ยวต้องได้ไปตัดไปแต่งให้ซุ้มล้อมันสวยนะครับผม โอ้แสดงว่าเอาหม้อลมเบรกของผมมาใส่ใช่ไหม2 ตัว เหรอ อ๋อ ได้ถอดเอาหม้อลมเบรกไหม อ๋อ ใส่หม้อลมเบรกกี่ตัว2 ตัวเลย อ๋อ ได้ถอดของผมมาใส่ไหม โอ้อันนี้ของผมใช่ไหมโอ้ แล้วตัวนี้ล่ะ อ๋อของคันนั้นมันมีตัวนี้กับตัวนี้โอเค ใหม่ยังใหม่อยู่เลยเนาะ อันนี้ของผมนะโอเคครับ เห็นว่าอดีตรถคันนี้มันเป็นเพื่อนกันใช่ไหมหรือว่าคนรู้จักกัน
คนรู้จักกัน
ดั้งเดิมรถคันนี้นะอยู่ที่ไหน
พะเยา พะเยา
อยู่พะเยาแล้วเขาขายไปที่
แล้วเขามาวิ่งโรงงานที่สระบุรี
โอ้ไม่ใช่ว่าเขาไปอยู่ที่โน่นเขามาวิ่งโรงงานที่สระบุรี
ครับผม
อยู่พะเยา
อยู่พะเยา
รู้จักกัน
รู้จักกัน
แล้วดูใน YouTube ว่าผมซื้อมาตามมาโอเค <laughs> คือ ตรงช่วงล้อหน้า ก็ได้แหวกออกนะครับเพราะว่ามัน ไม่ balance กันเท่าไหร่นะครับมันลงไม่ตรงกันเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยแต่งเอานะครับเพราะว่ารถคันนี้จะทำสีใหม่อยู่นะครับเป็น ฟ้าคาดขาวนะครับ อันนี้ผมพามารีวิวดูนะครับว่าถึงไหนแล้วหลังจากที่ช่างทำงานมา วันนี้เป็นวันที่4ใช่ไหม3หรือ4ฮะ วันนี้เป็นวันที่3หรือวันที่4วันที่3ใช่ไหม วันนี้เป็นวันที่4เนาะโอเค เริ่มต้นวันที่4นะครับ เดี๋ยวผมพาดูตำแหน่งเครื่องเกียร์ พวงมาลัย เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูพวงมาลัยก่อนอันดับ ต่อไป โอ้โหพวงมาลัยก็สุกกันได้แล้วนะครับผม ทีมช่างสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอากระเป๋าเงินลงไงนะ มาดูตำแหน่งเครื่องเกียร์กันบ้างว่าเป็นยังไง อ๋อ ก็น่าจะตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมกับคันเก่าเลยนะครับตรงนี้ อ๋อฮะ ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมเลย ครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ช่างวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วกี่วันแล้วช่าง เห็นสร้างไดนาโมออกไปเมื่อหัน กี่วันแล้วเนี่ย วันนี้วันที่5เดือนเนาะ ที่4หรือที่5วะ ฮะ โอ้ไปได้สตาร์ทเครื่องได้ยัง โอ้เดินไฟเสร็จยัง โอ้ อันนี้ คือฟืนไฟเดินเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอ้เอาเราติดเครื่องวันนี้เป็นวันที่4หรือวันที่5เนี่ย จะสตาร์ทเครื่องโชว์นะครับ โอ้ติดเครื่องได้แล้วครับติดเครื่องได้แล้ว แหลมเลยแหลมเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย เอ้าหม้อน้ำก็ลูกเดิมนี่ใช่ไหม เอาหม้อน้ำตัวเดิมของมันเลยใช่ไหม
ครับผมของมันใหญ่
ของมันใหญ่ดีนะ
นะ
ตัวนี้มันใหญ่ดี
ตัวนี้มันเล็กตัวนี้มันพอดีแล้วตัวของ
แล้วมันใหญ่กว่า
ของผมมันใหญ่
ใหญ่
คือมันสูงใช่ไหม
สูงด้วยพอดี วิ่งไม่ได้
เลยเอาตัวเก่าใส่
นะ
ใช่
เล็ก
อ๋อติดเครื่องได้แล้วครับติดเครื่องได้แล้ว เอาเห็นช่างไดนาโมออกมาเมื่อกี้ เขาเดินไฟป่ะ
แล้วต่อไฟเนี้ย
โอ้ไฟเข้าไดชาร์จ
ไอ้ชาร์จ กับไดเลยชาร์จ
อ๋อ อันนี้ชาร์จไฟใช่ไหม โอ้ แล้วทำไมไม่ให้เขาเดินไฟตา
อ๋อมันออกแล้วครับ
ออกแล้ว แต่เราต่อด้านหลังเอง
โอ้ไฟตาออกแล้ว
เอาละ
เกียร์ก็เข้าได้แล้ว อ๋อ
เบรกโอเค
แล้วกะว่าวันไหนเดินทาง
วันนี้ครับ
โอเค
ตอนเย็นนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้ เสี่ยชงว่าจะกลับตอนเย็นนี้เลยก็จะให้ไปถึงพรุ่งนี้
ครับ
6 โมง 7 โมงว่ากันไป ไปเส้นน้ำหนาวเขาค้อพิษโลก
ไปทางภูเรือดีกว่าภูกระดึงภูเรือ
ผมว่ามันไปยากนะเขามัน
ที่ไหนเรือว่ายากครับ
ฮะ มันวิ่งยากกว่าเส้นใหญ่นะผมว่า
วิ่งง่ายได้เขาไปแล้ว
เคยไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
โอ้ ผมเห็นคนเขาวิ่งเขาพูดกัน ผมว่ามันเป็น
อันนี้ทำไมทางน้ำหนาวมันลงเนี่ย ลงเยอะกลับเนี่ย
มันลงเยอะเนาะถ้าขาไปทางนี้มันลงเยอะ
ใช่
ก่อนจะข้ามห้วยตองนะโอ้ย
สุดยอดเลย
ไม่เลยแล้วเบรกเนี่ยอันตราย ดีแล้วดีแล้วเลือกไปทางที่ โอ้ เริ่มขยับแล้วครับตอนนี้เริ่มขยับได้แล้ว นะครับเริ่มขยับ
ไปโทรมาเอาไป
พร้อมเดินทางครับเย็นนี้เดินทางครับผมฟืนไฟเช็คเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับไปถึงเชียงรายจะทำสีใหม่นะครับผม เสี่ยชงบอกว่าทำสีใหม่เลย น้ำมันเบรกมันยังซึมอยู่เลย น้ำมันเบรกมันยังซึมอยู่ น้ำมันเบรกมันยังย้อยอยู่ เนี่ยติดเบรกแล้วนะครับผม น้ำมันเบรกมันย้อยนะครับนี่น้ำมันเบรกมันย้อยเนี่ย เดี๋ยวพอไปถึงเชียงรายก็ ปรับแต่งบูรณะใหม่แล้วก็สวยแล้วครับทีนี้ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับ ว่า ขับออกมาได้แล้วนะครับผม อันนี้ ขับออกมาเปลี่ยนลมยางนะครับเช็คลมยาง อะไรเฮ็ดให้อ้วนวะ
บ่กวน
เป็นไงขับปกติไหมเสียช่วง ขับปกติไหม
เกียร์เดี๋ยวต้องแต่งเกียร์หางอีกทีหนึ่ง ติดเบาะ
ก็คือ ผมต้องรีวิวให้ FC ดูช่วงมันวิ่งนะคือเขาอยากเห็นมากเลยตอนนี้ผมลงไป3คลิปแล้วยังตอบรับได้ดีเลย <laughs> อันนี้ก็วิ่งมาจากร้านเราก็ห่างกันประมาณกิโลกว่าๆเนาะ โอ้แดดซองแดดซองเลยมุมนี่ เอามาไปกันกินว่าได้ครับ แต่เกียร์ยังขุกๆขักๆก่อนต้องได้เช็คอีกใช่ไหม
มันติดไอ้นี่มันจังหวะไม่ได้ ต้องเซตไทยนิดนึง
มื้อนั้นแม่นรถไอ้บ้านดอนม่วงมาจากเชียงรายเอามาบ้านเฮามื้อนี้มันรถบ้านเฮาไปเชียงราย
สวมตัวถังเป็นที่เรียบร้อยนะครับขับมาเช็คลมยางนะครับตอนนี้ วิ่งได้แล้วครับวิ่งได้แล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้น ไปบนรถนะครับช่วงรถวิ่ง เดี๋ยวผมจะนั่งบนรถด้วยนะครับ จะกลับเย็นนี้เลยเหรอ ไม่นอนเมาอีกสักวันก่อน เอา ไปเบิกตังค์กับลูกพี่มาเดี๋ยวพาไป ไม่ไกลสี่แยกไฟแดงหนองแปนเนี่ย
แหม่
เลยสี่แยกไปเนี่ย
เพิ่นสิติดลมบ่กลับบ้าน
แต่ว่า ไม่แพงหรอกไม่แพงหรอก
เอาบ่ มาแต่งเอาทาง
เวลาเราขับมาเรามาสองรอบแล้วขับรถเรามาจากเชียงรายแล้วมาดีดเอาตัวทั้งเนี่ย ไป ทีนี้ เช็คลมยางเสร็จแล้วก็ กลับร้านครับ พร้อมเดินทาง กลับเชียงราย4 คืน 5 วันแล้วเสียทรงคิดถึงแม่บ้านแล้ว อ๋อ อันนี้ก็คือขับไปอย่างนี้ก็ฝาปิดไปปิดที่บ้านใช่ไหม <laughs> โอ้เครื่องดีมากเลย คือตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถนะครับ โซเฟอร์ก็เสียทรงนะครับ ช่างก็ ช่วงจังหวะรถขับไปก็มีการซ่อมนะครับ รถวิ่งก็วิ่งไปนะครับช่างซ่อมก็ซ่อมไปนะครับผมเห็นไหม เกียร์ตรงนี้มันมีปัญหาว่ามันติดข้างนะครับติดข้างตู้ข้างเบาะใช่ไหม คือมันไปไม่สุดมันติดเบาะก่อน ช่างก็เลยมาเข้าเกียร์ตรงเกียร์เลยนะครับ <laughs> คนขับก็ขับไป คนเข้าเกียร์ก็เข้าเกียร์เลย ทั้งขับทั้งซ่อมนะครับโอเค โอ้สุดยอดมากครับ
คุณหมอที่ดูไปแก้ไขบอกด้วย
อ๋อ ไปแก้ที่บ้านหรือแก้ตรงนี้เลย เพราะว่ามันต้องให้เกียร์มันเข้าง่ายนะเพราะว่าเราจะขึ้นเขาไง
ขาวด้วย
แต่ว่าเบรกนี่คือไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
โอเคครับ
สบายแล้ว เดี๋ยวทำสีเสร็จแล้วส่งภาพให้ผมดูหน่อยนะ
ได้เลยได้
<laughs> จากรถทรงโบราณกลายเป็นรถชั้นคืบนะครับ เบาะก็สวยด้วยนะครับเบาะสวยด้วย เด็กก็จะนั่งดีกว่าเดิมเลยเนี่ย เด็กนี่ อันนี้จังหวะรถวิ่งไปช่างก็เดินหาตรงซ่อมนะครับ รถวิ่งก็สามารถซ่อมได้นะครับ คิดถึงบ้านใจจะขาดแล้ว
มีไฟเลี้ยวหลังยังไม่ต่อ
โอเคถึงแล้วครับถึงแล้ว แล้วก็จะไปแก้ไขตรงคันเกียร์นะครับ ถึงจะอาบน้ำอาบในแล้วก็เดินทางเนาะ
ครับเดี๋ยวให้ดีก่อน
ต้องเช็คให้ดีก่อนถ้าไม่ชัวร์ก็พรุ่งนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ผมกลัววิ่งไปแล้วฟืนไฟมันดับนะ เออ เฮ้ย
เบรกโอเคละ
โอเคเบรกก็อยู่แล้ว จะถอยเข้าเช็คเลย ถอยเข้าต้องเก่าอะ จอดนี้เลย
แต่เคสนี้ดัดไปนิดหน่อย
แก้ไขตรงเกียร์ จุดเดียวใช่ไหม
ครับ
แก้ไขตรงเกียร์จุดเดียวโอเคครับผม แก้ไขตรงเกียร์จุดเดียวแล้วก็พร้อมเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับผมก็ เอารถมาจอด เทียบท่าในโกดังแล้วก็ จะขนของขึ้นนะครับผมเนี่ย ถ้าขับรถไม่กินเหล้านะถ้าขับรถต้องให้คนที่ไม่ ขับกินหรือว่าใส่แล้ว
ไม่ใส่
<laughs> ไม่ใส่ <laughs> โอ้นี่นะครับกำลังเตรียมของขึ้นรถ
แก้เอวนิดหน่อย
จะกลับวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้เช้ามีงานต่อครับผม โอ้นอน4 คืน 5 วัน
ครับผม
ก็นอนอีกคืนนึงไปกับรถ <laughs> ของก็เยอะเลยนะครับผมเขาไปทำงานก่อสร้างก็ไม่เยอะขนาดนี้เลย เอาจริง <laughs> เขาไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพก็ไม่เยอะขนาดนี้เลย
เอาไปเดียวอ่ะ อันนั้นเสียหมอนพื้นใบเหรอ
เสียหมอนผืนไป
เหมือนคนจีนเหรอ ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ดู
ดีมีบุหรี่ซอง เหล้าขวด
ยาเส้นถุงหนึ่งเหรอ
ก็เก็บสัมภาระนี่ขึ้นรถแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาปั้นกินข้าวกินน้ำกินปลาก็พร้อมเดินทางนะครับผม จะได้กลับบ้านก็เป็นสีตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมเนี่ย เป็นรูปตื่นเต้น
โทรแล้วติดเครื่องเลย
นอนกันนอนกันไม่นอนได้มั้ง
<laughs> ดีหรอกเบาะก็สะอาดอยู่แต่ว่าถ้าอยากดีต้องนอนกับพื้นนะมันจะหลับถ้านอนต้องเบาะ
มันตึ้ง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 
<laughs>
ได้ตรงนั้นคันนี้จะนิ่มกว่า
คันนี้นิ่มกว่าตัวถังมันนิ่มกว่าใช่ไหม
มันหนัก
ตัวถังมันหนักกว่า
มันนิ่มอยู่แล้ว
ตัวนี้มันหนักสีโป๊นี่ ตัวนี้มันหนักสีโป๊มั้ง
เบรกหัวทิ่มเลย
เบรกดีไฟหน้าดี
ครับผม
อะไร ไฟชาร์จดี
ครับผม
ไฟหมดก็เอาแบบ
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปอ่ะ
มารถหน่อย
แกเอาบอกเราเลย
อ๋อ
ไหนขาดคนนึง
โอ้เด่นเท่แกหมดเอาเลย
เอาเลย
สายแจ๊ะมัน
ใส่ ใส่
มา เฮ้ยเด้อนะ ให้เห็นทุกคนเด้อ
เห็นทุกคน
มันไก่เพิ่นวะ
มันเห็นเลย
เห็น
ไปหน้าไหม
เห็นปะ
พี่เด้อ เอาไฟมาพี่ เออ ไฟสัตว์ซอย
ไม่ค่อยเห็นหรอกมืด
รีบหลอกให้มา
เอาโอเคอยู่
เอาจบโป้ด้วย
ว่ายกโป้ยกโป้
หนึ่งสองสาม โอเค อัดแล้ว เดินทาง
เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
แวะมากินข้าวกินน้ำเดินทางปลอดภัยตลอดนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปแค่นั้นจะ
ไปหานะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ บรรยากาศนะ
เดี๋ยวค่อยชมนะครับเดี๋ยวป๋าส่งรูปให้ชม
โอ้โหอะไรอ่ะ
จังหวะขับรถเราจะขอน้ำสีเดือกันเลย
อืม